ไปก็ได้เลย
ตามหอดไปสอบด้วยกันนะ
รู้ว่าก็ได้
พอจะเรื่องบอก
ถ้ามาถวาย
สองสามปี
สองปีแล้วเป็นยังไงเสียเป็น
เดี๋ยว สามปี ไม่ได้หา
เอ๊ะเจ้าคณะตำบลเขตไหน
แต่ก่อนเนี่ย เขต เขตก่อนธาตุพนมอย่างเดียว มันเป็นเขต
มันมันอยู่ไสเขตหนึ่ง
นะ
มันมันขึ้นเป็นไสเขตหนึ่ง
จะอยู่ในหันในตำบล
โอ้อยู่ในตำบลเลย
แยกออกมา
แต่ของอันอยู่ในอันนั้นอยู่ในอันอันอันวัดธาตุที่เก่า
ครับผม
โอ้เรียกว่าไปอยู่ในเขต
บ่ อันเขตสองเพิ่งเอาวัดในเขตผมนี่แหละไป
โอ้
ก็แยกออกมามันหลายมันหลายวัดนะ หลายวัดเพิ่นก็เลยซอย
อ๋อใช่
ไปอยู่เขตสองเขตสองนี่หาวัด
มีจักอันเขตมัน
อยู่นี่ตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง
เขตหนึ่ง
ตำบลธาตุพนมเขตสอง กับแม่ดอนนางหงส์ดอนนางหงส์เขตหนึ่งดอนนางหงส์เขตสองแยกอยู่เนี่ย
สอง
น้ำกำเขตหนึ่งน้ำกำเขตสองเนี่ย
สองเจ้าคณะ
เป็นแยกออกไป
มันมันไปหอดหนึ่งบ่หอด
ย่างเขากำลังมา
โอ้
มาถวายน้ำก่อน ทำบุญหาพ่อใหญ่ให้น้อยก่อน เอาน้ำดื่มนี่ละ
ดีดีแล้วดีแล้ว
เราได้กินได้ใส่ตลอดนะ
ถามได้อยู่มือมีหมากไม้ยังออกบ่ช่วงระยะนี้เอาถาม
เออ
ต้อง
พูดเสีย ชื่อ พูดเสีย
ออกแล้วอาจารย์สันเป็นเนี่ยเป็นเป็นหมากเป็นเนี่ย ป่วยมันหลายมันหลาย เขาไปโรงพยาบาลเบาหวานเขาหนัก
เป็นแต่ว่าเรื่อง พยายามเพื่อยุด
เป็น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 เบาหวานแต่ว่าเป็น โอ้เอาลูกน้องขึ้นแท่น ท่านเอก ท่านเอก สองพันเจ็ดบ่เงินเดือน
เงินเดือนสองพันเจ็ด จะด้วยเราเงินกันนะสองเดือนเนาะ
ด้วย เจ้าคณะภาคของเมืองก็กว่าบาทของแสน จะมาจึงว่าสิบเอ็ดคำเนาะ
ครับ ผมจะนั่งสบายได้ไหม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุริมายะทักขินายะปัจฉิมายะอุตรายะเหติมายะอุปริมายะทิสายะกัปปนะกิริสมิงปะพะเตมหากัสสเปนะถาปิตังพุทธอุรังคทาตุงศิรสานามามิสุวรรณรัชตังรัตนังปณีตังพุทธอุรังคเจติยังอหังวันทามิสัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวบุตรเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนมเจ้าเรือนสามพระองค์เจ้าราชครูหลวงพลสมเด็จบุรพาจารย์พระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพระยาสัตตนาคาพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีอยู่ในขวงเขตอา อยู่ในขวงเขตอารามวัดบ้านกุดเรือนี้ก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้วันที่สาม พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดข้าพเจ้า พระครูสุตะเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมพระภิกษุสามเณรในวันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอน วัดบ้านเกิดแล้วก็จะ ถือโอกาสถวายน้ำดื่มแด่ หลวงพ่อพระครูกัลยาณประยุทธ์เจ้าอาวาสวัดบ้านกุดเรือ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปถึงดวงวิญญาณพ่อดาทองละมนแม่พันเครือคูณซึ่งเป็นโยมพ่อโยมแม่ที่ล่วงลับไปแล้วจึงถือโอกาสบอกกล่าวให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้รับรู้รับทราบและก็ส่งข่าวบุญข่าวกุศลไปถึงดวงวิญญาณพ่อดาทองละมนแม่พันทองละมน และญาติพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วให้มีส่วนมารับส่วนบุญส่วนกุศลในคราวครั้งนี้ด้วยเถิ
สาธุ
ด เอาสั่นๆนะครับผม
โอ้ทานกุศลหลาย
ครับ
ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะ สมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณีโชติระโสยะถาสัพพิติโยวาจันสัพพโลโควินัสสมาเตตลาโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวัตนาสิริสนิจังวุฒาปจายิโนสัตโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
โอ้ เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันวันนี้วันอาทิตย์ที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญญาเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนมครึ่งร้อยอาตมาภาพได้มีโอกาสมาบ้านเกิดเมืองนอนที่บ้านกุดเรือบ้านกุดแก่แก้วบ้านหนองว่า จะไปทุ่งนาเลยแวะน้ำดื่มเอาน้ำดื่มมาถวายหลวงพ่อพระครูกัลยาณประยุทธ์เจ้าอาวาสวัดบ้านกุดเรือซึ่งรู้จักคุ้นเคยตั้งแต่พระครูเป็นสามเณรเดี๋ยวนี้หลวงพ่อก็ ให้ความเมตตา รับน้ำดื่มสิบโหลเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปถึงโยมพ่อโยมแม่ของอาตมาที่ล่วงลับไปแล้วให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสาธุและอนุโมทนาโดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ อนุโมทามิ เจริญพรญาติโยมทั้งหลายมื้อนี้มาพ่อหมู่เรียนหนังสือนำกัน หมอรถ ตั้งแต่เรียนอยู่ปใดเลย
ปมันบ่มีอนุบาลแต่ปหนึ่งพุ่นแล้ว
เออเรียนน้ำเรียนน้ำ
ปหนึ่งฮอดปหกพุ่น
เรียนนำกันปหนึ่งฮอดปหก ได้ลอกข้อสอบน้ำหมอแล้วเฮา นั่นตกแล้วตกอีกอยู่เฮาจนแค้นหมดเลยคันโตบ่ซอยเฮาบ่ได้จบปหกซะได้เลยนะโอ้ยอ่อนซ้อนหลายเฮามาเยี่ยมยามถามข่าวบ้าน
ครับผม
เป็นขับรถของพ่อบ่ครูเนาะ
ครับผม
เออหมอโดดชื่อจริงยังก็เคย
ซื้อรถคือเก่า
นามสกุลยังวะ
เลือกหน้าลี
เออรถเลือกเลือกบ่
ครับ
รถเลือกนาลีอายุเท่าใดตัวเด้
ห้าสิบเท่าใดบุนี่ห้าสิบสองห้าสิบสาม
บ่ต้องจำว่าอายุรู้หรอกปัญญาดอกฮู้จักจำแต่ความอ้วนของตัวก็ได้การ
เออครับ ครับคือเก่าอยู่
เป็นผู้ซอยคือเก่าหลายปีแล้วเป็นผู้
ผู้ซอยบ่
ครับ
ซอยหมดนี่
เอ้ยหลายสมัยเนาะ
ครับ
แล้วล่ะตัวตัวหม้อหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เก้าอี้นั่งมันแม่นเบิดแล้วบ่
<laughs>
บ่เปิดโอกาสให้ผู้อื่นนั่งเลย
ครับผม เอาเอาเดี๋ยวเครื่องดื่มไหมเอาเอา
เราที่ให้เขาอยู่
อ่าๆๆจะไม่แห้งรถเด้
ครับผม
พระเจ้า
ครับ ที่ให้